สวัสดีครับ วันนี้มาหัดล้างท่อดักไขมันกันนะครับ วันนี้โดยอุปกรณ์ที่ใช้มีต่อไปนี้นะครับผม มีเครื่องดูดเครื่องล้างนะครับ มีตะแกรงนะครับ มีหัวหัวล้างไขมันนะครับ ล้างท่อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขั้นแรกก็ ใช้ ถังนะครับ แล้วก็ เอาถุงดำใส่ไว้รองสองชั้นนะครับ กันแตก แล้วก็มัดปากถุงไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ให้แน่นๆนะครับ ดูวิธีมัดนะครับ มัด ใช้เชือกฟางนะครับ มัดเข้าไป พอเรามัดไปนี้เสร็จปั๊บนะครับ มันก็จะล็อกแน่นนะครับ กันหลุด ดูไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องผูกตายนะครับ กันดึงออกด้วยกันไว้แก้นะครับ แล้วก็บีบให้ลมออกนะครับ บีบไปเรื่อยๆนะพอลมออกแล้วก็พร้อมใช้งานครับ เดี๋ยวมาเปิดฝากันเลยนะครับ ดูนะครับวิธีเปิดครับ กดสลักออกมาแล้วก็หมุนนะครับ หมุนไปทาง Open นะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือ หลายเดือนอยู่นะครับ ก็คงประมาณสักสามเดือนได้มั้งครับ <laughs> เริ่มเยอะแล้วครับ ถ้าล้าง ถ้าล้างเราล้างไม่บ่อยนี่ระวังนะครับ ท่อมันจะตันได้นะครับ อ่ะ เริ่มใส่ถุงมือนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างละ สาเหตุที่เราต้องใส่เพราะว่ามันค่อนข้างเลอะนะครับ เป็นไขมันนะครับ ใส่ก็ดีครับ เพื่อความสะอาดครับ เชื้อโรคจะได้ไม่เข้ามือเวลามือเป็นแผลนะครับ อ่ะ มาดูกันเลยนะครับ อ่า ก็ดึงออกมาครับ เขี่ยทิ้ง พวกไขมันที่มันติดกับ ให้มันหล่นลงไปในท่อเลยครับ เพราะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะตักออกทีเดียวหมดเลยครับ เคาะ เคาะ เคาะไปนะครับ ค่อยๆดูตามไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆครับ งานนี้ก็เลอะนิดหน่อยครับ กลิ่นเหม็นไหมก็นิดหน่อยครับ พอประมาณพอรับได้ครับ อ่า ต่อไปครับ ใช้ตะกร้อครับ อันนี้ก็คือทำขึ้นมาเองครับ อ่า ใช้ตะกร้อในการตักนะครับ ตัวตะกร้อก็จะมีแผ่น มี มีตัวตะแกรงรองไว้นะครับ เอาไว้ตัก ตักไขมันขึ้นมานะครับ นะครับ ตักเลยครับ ปึ๊บ ตักขึ้นมา ค่อยๆตัก ตัก ตัก เคาะ เคาะ เคาะนะครับ แล้วก็ แล้วก็เทเก็บไว้ ไปเรื่อยๆนะครับ เคาะ ตักขึ้นมาจน จนมัน จนน้ำใสครับ น้ำ จนไขมันออกมาหมดเลยครับ เคาะ เคาะ เคาะเหมือนเดิมครับ แล้วก็ตักขึ้นมา เคาะไปเรื่อยๆครับ ต่อไปล้างท่อนะครับ อันนี้ก็คือท่อที่มันจะมาจากตัวซิงค์นะครับ เราจะต้องใช้สายนี้นะครับ สอดเข้าไปนะครับ แล้วก็เปิด น้ำแรงดันสูงนะครับ เป่าออกมานะครับ เพื่อลากเอาพวกไขมันต่างๆที่อยู่ในท่อนะครับ หลุดออกมานะครับ นี่กำลังใส่เข้าไปครับ เปิดปุ๊บครับ ตอนนี้ก็เปิดเครื่องให้มันแรงๆได้เลยนะครับ แล้วก็ผลักเข้าไป ผลักเข้าไปจนสุดเลยครับ จนจนสายหมดอะครับ จนคิดว่าปลายสายมันไปอยู่ที่ที่ใกล้ๆซิงค์นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ กดไปเรื่อยๆเลยนะครับ กดกดไปเรื่อยๆนะครับ ดึงไปนะครับ อ่าสังเกตดูที่น้ำนะครับ ถ้าเราดึงมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพอเราเปิดพอเราเปิดแรงดันน้ำแรงดันสูงเข้าไปแรงๆปั๊บนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆดึงดึงกลับมาคล้ายๆกับเราลากไขมันออกมานะครับค่อยๆดึงมาดึงมา ดึงมาเรื่อยๆนะครับดึงมาเรื่อยๆ อันนี้กรณีที่แบบเราล้างบ่อยๆคราบไขมันในท่อจะไม่ค่อยมีแต่ถ้าเกิดว่านานๆเราล้างทีนี่จะออกมาเป็นขาวๆเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือทำให้ดึงง่ายๆนะครับดึงมาค่อยๆดึงออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ดึงดึงดึงไปเรื่อยๆเลย สังเกตนะดึงไปละ ช่วงนี้เปิดน้ำที่ที่ซิงก์ก็ดีนะครับเปิดให้น้ำไหลออกมานะครับ มันจะได้ล้างเป็นการล้างท่อเป็นตัว นี่ผมจะล้างอยู่ประมาณสักสองครั้งนะครับ สองสามครั้งจนกว่าท่อมันจะใสน้ำจะใสนะครับ ถ้าน้ำมันใสแล้วแสดงว่า work แล้วนะครับ อันนี้เห็น นะครับดูนะครับ อันนี้ดึงออกมานะฮะ น้ำจะเริ่มใสแล้วนะครับถ้าใสนี่แสดงว่าโอเคน่าใช้ได้แล้ว แสดงว่าสิ่งสกปรกที่อยู่ในท่อออกเกือบหมดแล้วนะครับ การทำวิธีนี้จะทำให้ เรา ท่อเราไม่ค่อยตันเท่าไหร่นะ พยายามทำบ่อยๆครับ บางบ้านบ่นว่าท่อตันบ่อยๆนี่คือปัญหาครับต่อไปก็ล้าง ตรงขาออกที่จะมันจะ ดักดักไขมันออกไปเริ่มปล่อยน้ำทิ้งแล้วครับ อันนี้ล้างอีกอันหนึ่งครับที่เป็นท่อในห้องน้ำส่วนกลางนะครับ ท่อน้ำที่เป็น เป็นห้องที่เป็นท่อน้ำ ซิงค์นะ
เดี๋ยวโดนหน้านะ
อีกชุดหนึ่งเหมือนเดิมครับเป่าเข้าไป แล้วดึงออกมาครับ ดึงมาเรื่อยๆจน หลักการเดียวกันกับท่อแรกครับก็นี่คือจนกว่าจะใสนะครับ จนกว่าน้ำจะใสนะครับค่อยออกเรื่อยๆอ่ะนี่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือในเคสของ ของล้างท่อนะครับอ่ะต่อไปก็ทำความสะอาด ตัวท่ออีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็คือใช้เปลี่ยนเปลี่ยนหัวแล้วนะครับ ก็ฉีดลงไปตามท่อเพื่อเก็บความสะอาดอีกทีนึงจนจนสะอาดเลยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างง่ายแล้วครับ ไม่ซับซ้อนละนะครับ มาดูผลงานครับ ล้างเสร็จแล้วครับ เป็นไงบ้างครับ นะฮะ สวยงามปิ้งเลยนะครับ
สายนะครับ อันนี้สายล้างท่อ ก็ประมาณนี้